สวัสดีครับผมอีสานสายชิวครับ วันนี้มาเฮ็ดคลิปปลากัด เปลี่ยนน้ำปลาใหม่ครับนี่ ผมได้ลูกพ่อไอ้ ปลาปลาตะวันออกมาสองขุดสองตัว หัวคอกนี่ครับเนี่ย
เอ๊ะเขาเฮ็ดหยังนี่กินแลง
โอ้ยกล้องกับโฟกัส โทรศัพท์ใส่โทรศัพท์ถ่ายครับตัวนี้ครับหัวคอก
ว่ากินข้าวกับหยัง
ปลาตะวันออกแล้วก็ตัวนี้ครับเนี่ย
หามื้อนี้
ตัวนี้บ่รู้ผู้หรือแม่น่าสิผู้ แต่บ่พอง นี่กำลังเป็นบ่าวครับตัวนี้หัวคอก ไปจับมาเลียม นี่บักแดงแฟนซีครับ
เลี้ยงมันออกเลย
อืมแล้วก็นี่ออกสีอิหยังบุนี่
มาอยู่นี่สิบ่อ้วนอยู่
เหลืองๆปลาไม่ปลาน้อยครับ ปลาซ้ำน้อย สีบ่งามหรอกครับนะมันเป็นปลาแบบผสมปลาปลา
พี่ถูกเลย
สิประมาณนี้ครับเปลี่ยนน้ำปลา กล้องบ่โฟกัส
นี่บ่มีบักหลาน้อยใหญ่ไป ไปทายเบิ่งดูอยู่ไสลูก
ช่วงนี้มันเริ่มหนาวแล้วก็ ที่ลองรัดเบิ่งครับ บ่ค่อยวอดปานใด พฤศจิกาแล้วมัน ที่หนาวเริ่มหนาวแล้วครับอยู่ชลบุรีนี่ มันมีพวกหนึ่งอยู่ในบ่อพู้นบ่อผม ผมว่าที่เอามาเลี้ยงอยู่แต่ว่ามัน จับบ่ได้ ห่าวแต่ว่าสองตัวนี่ ปลาหนุ่มน้อยสองตัวนี้คือห่าวแต่วะ
บ๊ายบายพ่อด้วย
ประมาณนี้ครับผม ก็เอาใบหูกวางครับ จิ้มลงไปเลย